กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันช่วงแรงๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่ แดดลมลมตกกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณนะครับ18 นาฬิกาแล้วนะครับ 18 นาฬิกา ครับคลิปนี้จะมาช้าแน่จักหน่อยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ กับกันเนื่องจากแอดวิไลนะครับไป เมื่อนี้หลายงานนะครับ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีพี่น้องขึ้นบ้านใหม่แน่นะครับ ไปขึ้นงานขึ้นบ้านใหม่เพิ่งกลับมา ไปตั้งแต่4 โมง 4 โมงแลงนะครับ งานขึ้นบ้านใหม่ และก็บ้านใกล้ๆแอดวิไลนี่นะครับ เพิ่นก็เป็นงานอุทิศส่วนกุศลนะครับ ก็คือมื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มมื้อจัดมื้อเตรียมงานนะครับ ก็คือวันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 มื้ออื่นวันที่ 10 เป็นมื้อตั้งกองบุญเป็นวันร่วมนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ถือว่าภารกิจหลายนะครับ มื้ออื่น ภารกิจมื้ออื่นนะครับกันหนึ่ง ทางโรงเรียนนะครับก็มีวันเด็กแห่งชาตินะครับ แล้วก็งานบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ คุณพ่อคุณแม่ถือว่า แอดวิไลจะแยกร่างแบบใด <laughs> มื้ออื่นนะครับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ ทางโรงเรียนนะครับ เพิ่งก็ ถือว่าทำบุญตักบาตรพร้อมนะครับนิมนต์พระคุณเจ้ามาบิณฑบาต ที่โรงเรียนนะครับแอดวิไลจะได้ไปร่วมงาน ช่วงเช้านะครับกับบิณฑบาตพระสงฆ์นะครับนิมนต์พระสงฆ์ นะครับ มาบิณฑบาตที่โรงเรียน นะครับ เพราะว่าเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ ทางโรงเรียนก็จัดแบบนี้เป็นทุกปีนะครับ จังใดการเรื่องธุระปาปังนะครับ บอกให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกัน เป็นยากไปได้ก็ต้องปลีกเวลาไปนะครับ แล้วก็งานอุทิศส่วนกุศลนี่ก็ถิ่มบ่ได้นะครับ เพราะว่าคนหูจักกัน เปลี่ยนพี่น้องร่วมบ้านนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เป็นพี่น้องร่วมบ้านนะครับ จังได้ก็ถิ่มกันบ่ได้นะครับ เอาครับมาในคลิปนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ หลังจากช่วงเช้าแอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางของ น้องฟ้างาม แล้วก็สูตรคุณยายนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่ไป นะครับ ก็ถือว่าหลายสำนักอยู่ที่ปล่อยไปช่วงเช้านั้นนะครับ อาจารย์ได้กับมาในคลิปนี้ช่วงแรงๆ แอดวิไลได้มาแล้วนะครับซองจากมหาชัยนะครับ เป็นหลักร้อยอย่างเดียวนะครับ เป็นหลักร้อยอย่างเดียวนะครับ ก็คือนะครับ มื้อเช้านี้แอดวิไลได้พูดถึงเรื่องคอมเมนต์นะครับมีคอมเมนต์หนึ่งกระกามี แอดวิไลเช็คเบิ่งคอมเมนต์เมื่อกี้นี้นะครับ FC ก็ คอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจนะครับก็ถือว่าคอมเมนต์แห้งนะครับแอดวิไลก็เลยลบ ก่อนที่ FC จะเห็นนะครับ แอดวิไลเล่นลบไปแล้วคอมเมนต์นั่นนะครับ เอาง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือ บ่ดีนะครับหนักเกินไป นะครับบ่หนักเกินไปนะครับ แอดวิไลก็เลยลบเลยนะครับคอมเมนต์นั่นนะครับ ถ้าท่านบ่มักบ่ชอบนะครับแนวทางแต่ละสำนักก็มีเขาไม่รู้เป็นเรื่องของธรรมดาอยู่แล้วนะครับถามบ่มักบ่ชอบก็ คือกับบ่ต้องมาก่อกวนกันนะครับ ทางใครทางมันนะครับแอดวิไลทำคลิปนำเสนอคลิปแนวทางให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามอยู่นี่ เอาให้คนที่รักเอาให้คนที่ชอบนะครับ ท่านบ่ต้องมาคอมเมนต์แบบนี้นะครับแอดวิไลก็ถือว่า เสียหายบ่แม่นว่าแอดวิไลบ่ ทำใจบ่ได้นะครับก็คือ คอมเมนต์แอดวิไลก็เคยถือนะครับแต่ว่าบ่หนักเกินไปบ่หยาบคายป่านนี้นะครับอันนี้หยาบคายเลยนะครับ นะครับโตๆกันแล้วนะครับ แอดวิไลกับบ่แม่นเด็กน้อยนะครับบ่ต้องมาเล่นกันแบบนี้นะครับ มันไม่สวยงามนะครับ ท่านก็เป็นบัวในตมก็เป็นบัวในตมอยู่อย่างนั้นนะครับไม่ต้องยอมเจริญกับเขา นะครับเป็นบัวในตมไปเลยนะครับ เอาครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ แอดวิไล นะครับได้พูดคุยโทรศัพท์กันอยู่พักหนึ่งกับเจ้าของแนวทางของซองจากมหาชัยนะครับ เอาง่ายๆแอดวิไลจะบอก FC คุณพ่อคุณแม่กันเลย เดี๋ยวนี้นะครับแอดวิไลจะปล่อยหลักร้อยก่อนนะครับได้มาแล้วแล้วก็วิ่งบนก็ได้มาแล้วนะครับได้มาคงเหลือเป็นซองวิ่งล่างนะครับของ ซองจากมหาชัยนะครับแต่ว่าช่วงแรกนี้แอดวิไลจะ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่ง หลักร้อยอย่างเดียวนะครับหลักร้อยอย่างเดียว ครับเตรียมสมุดปากกาไว้เดี๋ยวพาแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับก่อนจะไปเบิ่งงวดนี้นะครับ17มกราคมครับ2568นะครับเข้ามาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนหลักร้อยอย่างเดียวแม่นมากครับ FC 0 กับ 2แต่ว่าแนวทางนะครับแตก209ปรากฏว่า0นี่ไปอยู่หลัก10นะครับแต่ว่าเป็นหลักร้อยนะครับ FC ไม่ต้องไปยึดติดแต่ว่าถือว่ามาทั้ง2ตัวเลย นะครับ0ไปอยู่หลัก10แต่แนวทางจะเป็นหลักร้อยนะครับ209แอดวิไลครับลงให้วันที่30ธันวาคมครับ2567นี่คือหลักฐานการลง สำหรับผู้คอมเมนต์นะครับ ท่านบ่รู้ว่าเพิ่นท่านคอมเมนต์แบบไหนแอดวิไลจะมีหลักฐานการลงคลิปอยู่ตลอด นะครับไม่ต้องมามั่วนิ่มนะครับ ไม่ต้องมามั่วนิ่ม แอดวิไลมีหลักฐานการลงด้วย ไม่ต้องว่ามาแม่นหลังออกนะครับหลุดก็คือว่าหลุดอยู่แล้วนะครับ แอดวิไลไม่ได้คนปักกับกอกกรอกลิงนะครับ บอกว่าเข้าก็คือเข้าบอกว่าหลุดก็คือหลุดนะครับบ่ว่าสำนักใด แนวทางของเพิ่นเข้าเฮาก็ต้องว่าเข้า แนวทางสำนักใดหลุดเฮาก็ต้องว่าหลุดนะครับต้องยอมรับนะครับท่านเบิ่งคลิปบ่จบ แล้วก็พึ่งเข้ามาบ่ต้องมาก่อกวนนะครับ เอาครับงวดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ ซองมหาชัย หลักร้อยอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่เตรียมเขียนตามใส่เวลาบอโดนนะครับ หลักร้อยอย่างเดียว ครับเป็นหลักร้อยนะครับคุณพ่อคุณแม่ หลักร้อยอย่างเดียว ครับหลักร้อยอย่างเดียวนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ จะเป็น ตัวไหนงวดนี้นะครับ จะเป็นตัวไหนงวดนี้มาดูกัน นะครับ เสียงใครโทรมา เด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่มีสายโทรเข้านะครับ มาดูใครโทรมานะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ขออภัยนะครับสงักไปแป๊บหนึ่งครับหลักร้อยอย่างเดียวครับมาดูกันนะครับเขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ ส่งมาแล้วเด้อครับเดี๋ยวหลัก วิ่งบนนะครับก็ได้มาแล้วนะครับงวดนี้ได้มาที่ หลักร้อยนะครับได้มาที่4กับ6นะครับ4กับ6ลงให้วันที่นี่คือหลักฐานการลงนะครับคุณพ่อคุณแม่ สำหรับท่านใดเบิ่งบ่คลิปบ่จบก็บ่เข้าใจ ลงให้วันที่มื้อนี้วันที่9นะครับมื้อนี้วันที่9วันที่9วันศุกร์นะครับวันพฤหัสบดี ขออภัยครับลงให้วันที่9ครับ นี่คือหลักฐานการลงคลิป แอดวิไลทำงานบ่เคยมั่วนิ่มนะครับ เข่าก็คือเข่าหลุดก็คือหลุดนะครับ บ่ว่าแต่สำนักใดนะครับสำหรับ FC ที่คอมเมนต์ด่ามานะครับหยุดเลยนะครับ เอาครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอพร้อมกันนะครับแคปหน้าจอพร้อมกันเลยทั้งของเก่าของใหม่ หลักร้อยอย่างเดียว นะครับของซองจากมหาชัยนะครับงวดนี้ได้มาที่ 4 กับ 6 นะครับ ลงให้วันที่ 9 มกราคม 2568 นะครับ งวดที่แล้วมานะครับ 209 แม่นมาก FC เอาครับ สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับสำหรับแรงนี้ตอนนี้กับเวลา 6 โมงกว่าๆให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ กินข้าวแลงแซบนอนหลับฝันดี อยู่ดีมีแห้ง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ